เผยข้อมูล iPhone อาจใช้ดีไซน์จอรอยบากอีกอย่างน้อย สอง ปี เผยข้อมูล iPhone อาจใช้ดีไซน์จอรอยบากอีกอย่างน้อย สอง ปี วันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ ทาง Apple ก็จะมีการจัดงานอีเวนต์เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่แล้วนะครับ ที่มีข้อมูลว่าจะมีถึง สี่ รุ่นด้วยกันครับ และจะยังคงใช้ดีไซน์หน้าจอรอยบากที่ใช้มาแล้ว สาม ปีนั่นเองครับ ล่าสุดมีแหล่งข่าวบน Twitter ก็ได้ออกมาเผยว่านอกจาก iPhone สิบสอง Series ที่มีหน้าจอรอยบากแล้ว ดีไซน์หน้าจอรอยบากนี้ก็อาจยังใช้กับ iPhone สิบสาม ที่จะออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ แต่ก็อาจปรับขนาดรอยบากให้เล็กลงเล็กน้อยครับ แต่ดูแล้วอาจจะเร็วเกินไปครับสำหรับการคาดการณ์ถึง iPhone สิบสาม ที่จะเปิดตัวในปีหน้าครับ แต่อาจเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้นะครับ ซึ่งดูแล้วทาง Apple ก็ไม่ได้สนใจกับเทรนด์โลกที่มีผู้ผลิตหลายแบรนด์ครับ หันไปใช้ดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรูหรือมีติ่งทรงหยดน้ำกันแล้วนะครับ แต่ทาง Apple ยังต้องใช้เทคโนโลยี Face ไอ ดี กันต่อไปนั่นเองครับ ส่วนตัว iPhone สิบสอง ก็มีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ เราก็คงรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีดีไซน์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ